ทานมากิพลัสมาเกือบ สอง ปีแล้วนะคะ จากที่เคยพกยามาเป็นกำๆค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วค่ะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ ก็ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจอาหารและเบเกอรี่ค่ะ ก็มีปัญหาสุขภาพมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ ก็เป็นภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดนะคะ ก็เป็นมาอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ แล้วพอเรามาเรียนจบทำงานประจำนะคะ ด้วยความเครียดแล้วก็ด้วยงานที่เราทำอะค่ะ ก็ทำให้เรามีอาการปวดหัวไมเกรนนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็น Hyperventilation Syndrome ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพอเรามีอาการเครียดมากๆค่ะ ก็จะทำให้เป็นมือจีบเท้าจีบค่ะ เราก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ต้องไปฉีดยาเพื่อที่จะให้อาการตรงนี้มันมันทุเลาลง แต่มันก็ไม่ได้หายนะคะ แล้วในที่สุดค่ะชีวิตเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับยาเนาะ ก็ต้องพกยาเหมือนพกขนมหวานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาแก้แพ้นะคะ ยาแก้ปวดหัวไมเกรนนะคะ หรือแม้กระทั่งยาป้องกันโรคหอบหืด จนมาวันหนึ่งอะค่ะ ก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะคะ ก็คือตัว มากิพลัสนี่เองค่ะ ก็รู้สึกว่าการนอนหลับตัวเองอะดีขึ้น หลับลึกขึ้นนะคะ แล้วก็หลับสนิทมากไม่ตื่นมากลางดึกค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็รู้สึกสดชื่น แล้วก็เหมือนนอนเต็มอิ่มค่ะ แล้วในระหว่างวันนะคะ เราก็ไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องมึนหัวนะคะ ก็เกือบ สอง ปีแล้วค่ะ ที่แนนทานมากิพลัสมาตลอด โดยที่แนนหยุดยาไม่ได้ทานยาทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ได้พกยาเหมือนพกขนมหวานเหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ก็อาการภูมิแพ้แม้กระทั่งหอบหืดนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่แสดงอาการมาเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะ รักตัวเองให้สิ่งดีๆกับตัวเองแบบนี้ไปทุกๆวันค่ะ